สวัสดีครับทุกคน มาต่อ EP 2 กันนะครับ
ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งเราได้
ไปกันเลยครับ มาดูกันว่าพ่อกับพี่กัสจะผ่านด่านได้ไหมนะครับ
ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งเราได้ เพราะเราคือสตรีมเมอร์หน้าใหม่สตรีมเมอร์เพาะลูก
ด่านนี้พ่อใช้เวลาในการเล่นนานมากนะครับทุกคน แตกแล้วแตกอีก แตกจนน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว ว่าจะเลิกเล่นแล้วเชียว แต่ว่าเรามาถึงนี้เราต้องไปให้ถึงที่สุดนะครับทุกคน โอ้โห ดู แตก แตก แตกอีกทุกคน ทุกคนคิดว่าพ่อใช้เวลา <laughs> กี่ครั้ง แตกกี่ครั้งถึงจะผ่านนะครับทุกคนมาดูกันนะ นี่ พี่กั๊กก็ยังไม่ผ่านนะครับ แตกอีก แตกอีก โอ้ สตรีมเมอร์กากๆ <laughs> ไปเข้าไปทุกคน เล่นไปน้ำตาไหลไป เพื่อนก็มาทีหลังแซงกันไปหมดเลย
เขาชื่อว่าแตก
เหลือพ่อกับพี่กั๊กสองคน
พี่กัสจะให้เขาแซงเราได้
แต่แตกแล้วแตกอีกขนาดนี้ พี่กั๊กก็ยังหัวเราะอยู่เลยนะครับทุกคน ยังสนุกอยู่กับการเล่นเกมอยู่ก็ โอเคนะ เราไม่หัวร้อนนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ เล่นไปหัวเราะกันไป พ่อแตกลูกแตก เอาไปลุยเข้าไป เอา เพิ่งเบื่อกันนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย นี่วะเนี่ย โอ้หัวร้อนแล้วนะทุกคน ฮึบ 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 เฮ้ย มันจะพังก็ผ่านยังไงได้ โอ้ มันจะพังก็ผ่านยังไงได้ มาแล้วครับทุกคน พี่ออกัสเล่นจบไปแล้วนะครับ <laughs> พ่อเพิ่งจะโดดอันนี้ผ่าน อันนี้อยู่ไหนนะ อยู่ไหนเนี่ยทุกคน อันนี้มันคุ้นๆ เหมือนกับว่า เอ้า นี่มันโถส้วมนี่ เอ้า อะไรกันเนี่ยทุกคน ทำไมเขาให้เรามาอยู่ในโถส้วมอย่างนี้ล่ะ อย่ากดน้ำนะ ถ้ากดน้ำฉันจะตกลงไปเลยนะเนี่ย โอเค เห็นเพื่อนโดดลงไปในนี้นะครับ ไป โดดลงมาเลย ทางไหนดี ทางนี้ นี่ไงพี่ออกัสยืนอยู่ รอพ่อเหรอเนี่ย
ไม่พี่ก็ไม่ได้รอพ่อ
อ้าว ไปเลยครับทุกคน เฮ้ยจุ๊บ เอ้า แตก นายจะแตกทุกด่านไม่ได้นะ นายจะแตกทุกด่านไม่ได้ โอ้โห ไม่มีด่านไหนที่เรายังไม่แตกเลยนะเนี่ย ฮึบ เอ้า เดี๋ยว มา ง่ายๆ ง่ายๆจะแตกได้ไงวะ ฮึบ เอ้า พี่กัดไปนู้นแล้วนะครับทุกคน ฮึบ
แต่จริงๆแล้วพี่ก็พังกว่าทุกคนนะ
เอา เดี๋ยวนะตั้งสติก่อน ตั้งสติก่อนนะทุกคน ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ทำไมนี่ ง่ายๆนี่โอ้โหพี่การ์ดรอด้วยพี่การ์ดยืนอยู่นู่นแล้วนะครับโอ้โห โอ้โหทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเอ้ย รอดูจนจบก่อนนะทุกคนนี่ไง เฮ้ยโดดขึ้นบันไดไป โอเคเอ้าโดดขึ้นมา warp มาเลยเหรอ ไปเลยครับทุกคน ไปเลยครับทุกคน อ้าว จบแล้วเลยพี่กัส เฮ้ยทุกคนเรามาแล้วเราทำสำเร็จแล้วครับทุกคน เราทำสำเร็จแล้วโอ้ ดูซิใครเป็น winner โอ้โหคงไม่ใช่เราหรอกนะ เราแค่ผ่านนี่ก็บุญหัวแล้ว
ว่าทางที่ก็ชนะ
พอแค่ผ่านมาได้ก็บุญหัวแล้วนะครับทุกคน คงไม่หวังว่าจะต้องแบบอะไรนะ อันดับหนึ่งอันดับสองขนาดนั้นพี่กัสไปไหนเนี่ย พี่กัสเร็วโอ้โห แล้วภารกิจแล้วก็สำเร็จแล้วนะครับทุกคนวันนี้ สามารถหนีออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะครับ หนีจากโรงพยาบาลกลับบ้านได้แล้วนะครับทุกคนมาลองดูซิ เอากระโดดเข้าไปดูซิว่าโรงพยาบาลมีอะไรบ้างโดดโอ้โห นี่มันโรงพยาบาลนี่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยนี่นะ นี่ไงห้องที่เราผ่านมานะครับนี่มีตัว H ด้วยนะครับ โรงพยาบาลแล้วก็มี โอ้โดดเข้ามาดูสิว่า ฉันสามารถโดดขึ้นเกาะหน้าต่างได้ไหมโอ้ยกว่าสไปดี้อีกพี่การ์ดอยู่ไหนโอ้โหพี่การ์ด ลงมาพี่การ์ดเอ้ย ทุกคนครับวันนี้แค่นี้นะครับทุกคน อาจจะช้าบ้างแต่ก็สนุกดีนะครับด่านนี้บอกเลยว่าน่าเล่นมากนะครับทุกคน
พ่อ
ครับ
ดูนี่
อะไรอีกจะอะไรอวดอะไรอีก จะอวดอะไรอีกโอ้โหอยู่นู้นตกลงมาแล้ว ไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ
ว่าให้ดูนี่
มันค้างกันได้ไงวะ พี่การค้างอยู่ในหน้าต่าง
เพราะว่าก็ใช้สองอันนี้ไง
อ๋อ โอเคพี่การสวัสดีเพื่อนๆกัน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
แล้วคุณ
โอ้โห สวัสดีครับบ๊ายบายครับ กดติดตามกดไลค์ให้พ่อด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ